หาความเป็นธรรมให้เขาเลยมึงเอาภาษีของพวกกูไปจ่ายเสร็จกลับบ้านแล้วจบ พวกกูไม่ได้เสียดายภาษีนะไม่ได้เสียดายเงินภาษีพวกกูที่จ่ายให้กับทหารเขา ต่อให้จ่ายศพ100 ล้านน่ะมึงคิดดูถ้าเขาก่อนจะไปตายถ้าเขารู้ว่าต้องไปตายมึงว่า100 ล้านเขาจะเอาไหม ไม่มีใครเอาเลยไอ้เหี้ย ต่อให้มึงตายไปอ่ะถ้าเขารู้ตัวว่าจะต้องไปตายแล้วบอกเดี๋ยวถ้าหลังจากมึงตายแล้วกูจะสลักชื่อมึงเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีใครเอากูก็ไม่เอาไอ้เหี้ย แดกน้ำขป่า พี่เดลลี่บอก99บอกนักสิทธิ์มาแล้วนักสิทธิ์เขามาแล้ว นะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทลงมาท้ายด้วย.21นะครับ นักสิทธิ์เขาออกตัวมาแล้ว เจ๊อังคณาหรือไอ้เหี้ยอย่าไปเรียกเขาอังคแมนะ ต้องเรียกเขาเจ๊อังคณาอย่าไปเปลี่ยนชื่อเขา บางคนไปเรียกเจ๊อังคแมเจ๊อังคแมไอ้เหี้ยกูก็งงนะเรามีเรียกว่าชื่อนี้ไอ้เหี้ยไม่เคยเห็นนะเห็นแต่อังคณา วันนี้เจ๊อังคณาก็ออกมา หยิกเบาๆกับเขมรบอก เขมรไม่น่ารักเลย <laughs> คืออ่ะเดี๋ยวจะหาว่ากูไม่ออกมาหน่อยก็ได้ แล้วเราอย่าไปเรียกเขาเป็นผิดนะอย่าไปเรียกเขาอังคแมนะนี่ต้องเรียกเขาอังคณา <laughs> จริงไหมครับ นะ ทุกวันนี้คนสั่งฆ่าคนไทยคนสั่งฆ่าทหารไทยแม่งยังลอยนวลอยู่เลย จะทำอะไรก็ไม่ทำจะทำอะไรต้องขออนุญาตฮุนเซนก่อนถ้าฮุนเซนอนุมัติมาแล้วเราพวกเราค่อยทำกัน เพราะอะไร เพราะกลัวถูกแฉ ไอ้ฮุนเซนมันพูดว่าจะแฉจะแฉจะแฉ ไอ้พวกนี้กลัวหมดเลย คือจะจริงจะเท็จแม่งก็ไม่รู้ไงเจ๊หง ไอ้ฮุนเซนพูดว่าจะแฉเนี่ย7 คนเนี่ยเดี๋ยวกูจะแฉแล้วมีมากกว่านี้อีกไอ้รัฐบาลก็ตกใจเอ้าเฮียยังมีเพิ่มอีกเหรอเนี่ยไหนใครไปทำอะไรมามอบตัวกับกูก่อนมาเร็ว มาบอกกูก่อนว่าทำเฮียกันบ้าง และแม่งมีจริงแม่งไม่มีจริงก็เป็นไง ไม่มีใครรู้อีก ไอ้เฮียนี่อำเราหรือเปล่าแต่มีบาดแผลหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลประเทศไทยสสไทยแม่งกลัวจนขี้หดตดหายกลัวจนขี้ขึ้นสมองก็คือคลิปอังเคิล แม่งกลัวเลยเฮียมันเคยอัดคลิปไอ้อุ้งอิงมาแล้วนะเจ็ดแม่แล้วมันมีจริงเปล่าวะเนี่ย และไอ้พวกที่ไปทำธุรกิจสีดำสีเทาในเขมรแม่งก็ผวาไงมันสงสัยจะจริงนะพี่เพราะว่าเฮีย ผมเองก็ไปนั่งคุยกับแม่งบ่อยเลยอะไม่รู้แม่งอัดผมหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ พี่ยังไงพี่ต้องเคลียร์ให้หน่อยนะ อะไรเปิดด่านได้ก็เปิดยังอยากได้ก็ให้มันไปพี่ แล้วเงินที่เราไปฟอกอยู่ที่มันเนี่ยเตรียมจะเลือกตั้งอีกอะพี่ อีกตั้งกี่พันล้านอะโหยังไม่ได้คืนมาเลยอะไปทะเลาะกับมันเดี๋ยวมันชักดาบอีกนะ จริงป่ะ ใช่ไหม วันๆไม่ทำอะไรจ้องแต่ประชุมอย่างเดียว ระเบิดขาขาดเสร็จก็ประชุมนี่ขาที่7นะอย่าให้มีขาที่8นะ แล้วถ้าเกิดมีขาที่8อ่ะถ้ามีขาที่8ขาที่9ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดมีขาที่9อ่ะขาที่10น่าจะเป็นขาสุดท้ายนะ <laughs> จริงไหม ประชุมแม่งอยู่อย่างนั้นน่ะโมโหโกรธเกรี้ยวโกธาบ้าน้ำลายเสร็จปุ๊บเป็นยังไงครับ คงไม่มีอะไรนะครับพวกเราก็คอแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะยิงแล้วนะเพราะเราไม่มีน้ำลายที่จะให้มาพ่นอีกแล้ว จริงไหม คุณเชื่อผมไหม เมื่อคืนผมฝันว่ายังไงรู้ป่ะ เมื่อคืนผมฝันว่าคณะรัฐมนตรีของเราเนี่ยพร้อมกับกองทัพเนี่ยไปขอขมาฮุนเซน <laughs> คุณเชื่อว่ากูนี่งงเลยนะ แม่งพากันไปขอขมาท่านฮุนเซนครับท่านผมขอขมาลาโทษนะ อะไรหนักนิดเบาหน่อยท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านก็ควรจะให้อภัยพวกผมเป็นนักการเมืองไทย เป็นนักการเมืองเด็กๆไม่เคยผ่านสงครามมาหรอกแล้วพลในพลพวกเนี้ยพลในพลแน่ๆไม่ผ่านสงครามมาเหรอ อ๋อพวกนี้ไม่ผ่านหรอกนั่งห้องทั้งนั้นน่ะไอ้ที่ผ่านๆมาก็ตายไปบ้างขาขาดไปบ้างท่าน ไอ้พวกนั้นของจริงขอบคุณนะครับพี่น้องที่โดเนทมาลงท้ายด้วย.99นะฮะ กูฝันนะไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะกูฝันนะ กูฝันว่าครม.ไทยกับกองทัพเราเนี่ยไปขอขมาฮุนเซน ขอครับท่านครับอย่าวางระเบิดอีกเลยนะท่านไปเก็บให้หน่อยเถอะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันด่านพร้อมเปิด ไอ้ฮุนเซนโกรธเลยบอกเพิ่งจะให้กูไปกู้ได้ไง กูกู้ไม่ได้ ทำไมท่าน ก็ไอ้เหี้ยโคที่วานเนี่ยมันวางมั่วเลยมันวางมั่วหมดเลย แล้วถ้าให้ไปกู้ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว นี่ท่านฮุนเซนท่านเป็นพม่าหรือเปล่าครับเนี่ย อ่ะทีนี้ผมไม่รู้ นี่จะไปบอกนะเดี๋ยวเมียผมรู้ว่าผมมีเมียพม่าอีกนี่ผมไปเที่ยวพม่ากลับมาเนี่ย จริงว่า อาจจะมีมาจริงมาแล้วใช่ไหมใช่ไหม นะอย่าให้นะอย่าให้เขาต้องตั้งคำถามว่ามีทหารไว้ทำไม ถึงแม้วันนี้กูจะไม่เชื่อน้ำมนต์ของกองทัพนะ แต่กูก็ไม่ได้รังเกียจทหารนะ กูยังคงมีศรัทธากับทหารแนวหน้าอยู่กูเชื่อว่าพวกนี้เขาพร้อมเอาชีวิตไปทิ้งเนี่ย คนบ้าอะไรอยู่ๆก็เอาชีวิตไปทิ้ง ใช่ไหมทั้งที่นายมึงไม่ได้เอ็นดูพวกมึงเลย ต้องให้กันจอมพลังมาเอ็นดูให้ และคนอย่างแม่ทัพกุ้งเนี่ยนะพี่กุ้งของกูพี่ล็อบเตอร์ โอ้โหเฮียผมใส่เกียร์หนึ่งแล้วครับ ผมหยุดไม่ได้ฮะแล้วตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่อะตอนนี้พี่ใส่เกียร์อะไรอยู่เกียร์สองป่ะไม่ใช่เกียร์สามมาสิก็ไม่ใช่ เกียร์สี่แน่ๆเลย แสดงว่าพี่ขับเกียร์ออโต้ไม่ใช่แล้วพี่ใส่เกียร์อะไร พี่ใส่เกียร์ถอย พี่โดนแล้ว คุณเชื่อผมเถอะ เอาพูดตรงๆนะบางทีกูก็เห็นใจ พี่ล็อบเตอร์นะแกพูดจริงอ่ะมีคนโทรมาขอจริงอ่ะแต่สุดท้ายแกโดนเบรกไง เข้าใจว่า ไอ้วงการพวกนี้เนี่ยมักจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เหมือนตำรวจอ่ะ กำลังทำสำนวนอยู่ดีๆเลย สารวัตรเอ้ยว่าไงวะ ผู้กำกับเรียกอ่ะเหรอโอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวพี่มาเองนั่งอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวมาสอบใหม่ ขอบคุณพี่น้องที่โดเนทลงท้ายด้วย.62นะครับ เชิญ สวัสดีครับ ผู้กำกับให้ผมทำอะไรครับ เอ้ยสารวัตรเองทำคดีนี้อยู่ใช่ไหม อ๋อกำลังสอบอยู่ครับ เฮ้ยอย่างนี้ พอดีมันมีผู้ใหญ่เนี่ยนะที่เอาว่าต้องฟังเขาแล้วก็แล้วกัน เองสอบให้มันหลวมๆหน่อยนะสอบให้มันหลวมๆสอบแบบให้สั่งยกฟ้องอ่ะ อุ้ย นายแต่แม่งหลักฐานแม่งมัดแน่นเลยนะ บางอย่างมึงก็ไม่ต้องเอาใส่เข้าไปในสำนวนเดี๋ยวเช่นหลักฐานบางชิ้นเหตุการณ์บางอย่างก็ตัดออกไปไงเข้าใจป่ะ มึงจะทำไม่ทำเนี่ย ถ้าไม่ทำเดี๋ยวก็จะได้เปลี่ยนคนทำหรือยังไง แต่เองไม่ทำเนี่ยเองรับผิดชอบตัวเองนะพี่ไม่เกี่ยวนะถึงเวลาพี่อุ้มมึงไม่ได้นะ กูเป็นสารวัตรเป็นไงกูก็คุยตั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเย็ดแม่ผู้กำกับพูดอย่างเงี้ยจริงไหมพี่คมปกรณ์ขอบคุณนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ จริงป่ะ มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงเพื่อนกูเองเนี่ยแหละ เพื่อนกูเลยแม่งโทรมาคุยกูหนุ่ยไอ้เหี้ยเอ้ยนายแม่งไอ้สัตว์ผู้การแม่งจะเอางี้ว่ะ และหลักฐานแม่งโอ้โหเหี้ยแน่นปักเลย แล้วยังไงต่ออ่ะแกบอกให้กูสอบเสร็จแล้วเอาสำนวนไปให้แกดูพอแกดูแกดึงออกเลย ไอ้นี่ไม่ควรเอาเข้าไอ้นี่ไปแก้สอบใหม่เรียกมันมาสอบใหม่ ไอ้เหี้ยสอบไปสอบมา สั่งฟ้องหลุดอ่ะ หลุดในชั้นอัยการอ่ะหลักฐานไม่พอ อะไรแบบนี้ คือบ้านนี้เมืองนี้แม่งมีอย่างนี้จริงแล้วกูก็เชื่อว่ามีคนไปหาพี่ล็อบสเตอร์กูอะจริง แต่วันนี้แกเจอคนที่ล็อบสเตอร์เก่งใจไงแม่งใหญ่กว่าแล้วแม่ง นี่แหละประเทศไทยมันถึงเป็นได้แค่นี้ก็แม่งทุจริตก็จะเริ่มเลยอ่ะกระบวนการต้นทางแม่งก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์แล้วมึงจะไปคาดหวังคุยอะไรแค่ขาขาดข้างเดียวอย่าบ่นอย่าเรื่องมาก ขาดสองข้างแล้วค่อยยิงกัน <laughs> ไอ้เหี้ยจริงไหม ฉะนั้นเนี่ยเวลาบ้านเมืองเรามันเกิดปัญหามันต้องมีคนกล้าตัดสินใจ นะครับคุณรู้ว่าวิธีการเนี่ยถ้าทหารเขาจะเอาจริงๆเนี่ยคุณรู้ว่าเขาทำยังไง มีใครอยากรู้บ้างกดหนึ่ง แล้วพอผมพูดปุ๊บทุกคนต้องว่าอ๋อ ยัดแม่งใช่เลยนี่หว่าเหี้ยก็นี่ไงแม่งไม่มีใครทำ แต่อยากรู้กฎหนึ่งกูบอกให้เลยวิธีการเนี้ย แม่งสยบจบทุกอย่าง ในระหว่างกฎหนึ่งกูขอแดกน้ำเติมแก๊สก่อนนะ ผมจะบอกให้นะ ถ้ากองทัพปรารถนาที่จะจัดการเรื่องนี้ให้มันจบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ต้องมายุทธบดินทร์ไม่ต้องแผนอะไรจักรพงศ์ไม่ต้องพูดเอาหล่อ จะแผนอะไรของมึงก็ว่าของมึงไปแต่สิ่งหนึ่งนะทหารเนี่ยหรือกองทัพเนี่ย คุณต้องมีความกล้าหาญพอที่จะประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศ ประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศ คุณยอมเลย ทุกอย่างเศรษฐกิจแม่งจะแล้วคุณก็ประกาศเลยว่าเฉพาะกรุงเทพมหานคร แล้วก็ร้านค้าที่เป็นสถานบริการยังสามารถเปิดได้ตามปกติ แต่ว่าคือตี 2ต้องเลิกตี 5ต้องเลิกหรือเที่ยงคืนต้องเลิก แต่ให้เปิดขายได้ ศาลยังคงทำหน้าที่ปกติเหมือนที่เคยทำมา คุณประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศแล้วคุณยกเว้นบางที่บางอย่างอะ จบแล้วนักการเมืองคนไหนพูดมากก็เป็นไงเอาตัวมันไปปรับทัศนคติเนี่ย ไปอยู่ทั้ง7 วันในค่ายทหาร ท่านครับนายกท่านนายกไม่พอใจครับเอ้ยมึงเอารถไปรับนายกเข้าค่ายเนี่ย พรมโยธีที่ปราจีนบุรี ไปเข้าค่ายเอา7 วัน ทหารแม่งประกาศกฎอัยการศึกนี่มันจับนายกได้เลยนะผมจะบอกให้ แล้วหลังจากนั้นอำนาจคนตัดสินใจแม่งคนเดียวคือผู้บัญชาการทหารบก ไม่ต้องทำปฏิวัติครับไม่ต้องทำรัฐประหาร วันนี้เราเป็นทหารอาชีพเราไม่ทำรัฐประหารแต่ประกาศกฎอัยการศึกพี่น้องว่าจริงไม่จริงพอประกาศเสร็จอำนาจแม่งตกอยู่ในมือคนเดียวคือผู้บัญชาการทหารบก จบเลย แล้วทีนี้มึงจะไปยิงใครที่ไหนจะไปเอาปราสาทตรงไหนคืนมึงทำได้เลย คุณคิดดูนะ พอเรื่องเกิดทหารขาขาดขึ้น ไออันวาอิบราฮิมเอาอีกแล้วเย็ดแม่จะขอจัดการประชุมใหม่จะเชิญเขมรมาอีก ก็ไออันวาอิบราฮิมมันไปมีหุ้นส่วนเปิดบ่อนการพนันอยู่ในเขมร และเป็นประเทศเดียวที่เปิดกลางกรุงพนมเปญ แหกกฎรัฐธรรมนูญของอะไรครับของเขมรก็ไออันวาอิบราฮิมนี่แหละครับ ไอที่มันเป็นพี่เนี่ยมันเป็นมุสลิมที่มันเล่นการพนันน่ะ ไอ้นี่เนี่ยพระเจ้าคงจะไม่ลงคงจะไม่รับเอาไว้ พระอัลเลาะห์คงไม่รับมันไว้เป็นคนในศาสนาอิสลาม เพราะไอ้นี่มันอิสลามนอกรีตไอ้เฮียนี่แหละครับ วันนี้เราโดนตีนเขมรปาดมาข้างซ้ายอเมริกาถีบมาข้างขวาข้างหน้านี่มาเลเซียยันหน้าเราเลย แล้ววันนี้มันเอาอีกแล้วมันให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาประสานกับใครครับคุณอนุทิน เดี๋ยวคุณคอยดูเนี่ยไม่มียิงหรอกหูยิงคุยอะไร เลอะเทอะ กูบอกให้เลยพี่ราชาและนามบดินนะฮะ แม่งเลอะเทอะไอ้เหี้ยยิงยังคุยอะไรอ่ะนี่จะคุยกันอีกแล้ว แล้วบอกไม่คุยไม่คุยไม่คุย เดี๋ยวมึงดูมาเลเซียแม่งจัดปุ๊บก็ต้องไปไหนไอ้ทำมึงอยู่ไหนไอ้แม่เย็ดพยานอยู่ไหน มึงฆ่าพี่น้องชาวมุสลิมร่วมมือกับอิสราเอลไปฆ่าชาวปาเลสไตน์ไปถล่มอิหร่านเนี่ย พี่น้องชาวมุสลิมตายไปตั้งกี่ร้อยกี่พันคนจริงไหมครับ ไหนอะวันนี้ทหารไทยขาขาดแล้วมึงออกตัวมาหน่อยดิไอ้ทำ มึงอยู่ไหนของมึง จริงไหม ใช่ไหมน้องมุกนะครับ ไม่ช่องหลักช่องกระป๋าเอาเหรอ เดี๋ยว ขออนุญาตพวงมาลัยออกก่อนนะ มันอาจจะมีเสียงพวงมาลัยเนี่ยแหละ Test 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 1 test 2 test 3 hello test แบตมีอยู่นะชัดไหมครับชัดไหมครับ test 1 test 2 test 3ช่องป๋าหนุ่ยทีวี hello test hello test มัน test ฝรั่ง test ต่างประเทศและในประเทศ hello 1 2 3 1เอาชัดนะชัดนะเสียงนี่เสียงพวงมาลัย อ้าวช่องครับช่องเขมรนะครับช่องเขมร <coughs> test 1 test 2 test 3 hello test เอาชัดนะ เสียงพวงมาลัยกอกแกกกอกแกกเสียงพวงมาลัยพวกเรานี่ทำให้ป๋าตกใจเสมอนี่หลอกกูเสียตังค์นี่ถ้ากูเชื่อนี่กูเสียเงินซื้อมาอีกตัวนึงนะเนี่ยอย่าพยายามหลอกนะ ไอ้เหี้ยกล่องนั้น500เนี่ย FC บอกวันนั้นป๋าพูดเสียงชัดแต่ FC บอกเสียงหายป๋าก็เลยไม่ใช้ไมค์ไง เขาหลอกป๋าหรือเปล่าบอกนั่นไงพากูเสียตังค์อีกแล้วไอ้เหี้ย อย่าหลอกป๋าเป็นคนแก่ที่เชื่อคนง่ายมึงต้องใจเย็นๆนะ ขอสักเพลงเหรอ ตำรวจตดอ่างคุณนางเต็มบานทุกแกพี่ขวัญเจ้าสวัสดีนะครับ จริงไหมฮะ ไอ้มาเลเซียจะจัดประชุมอีกแล้วแล้วคุณเชื่อผมไหมว่าอนุทินจะบินไปประชุม ไม่มียิงกันทุกอย่างเรารักกันเหมือนเดิม คุณมาเน็ตก็ไปจับมือกับอนุทิน ภาพเหตุการณ์เก่าๆก็จะซ้ำเพียงแต่ว่า โดนัลด์ทรัมป์อาจจะไม่มาเพราะอะไร กูได้แร่ rare earth ไปแล้วกูไม่มาแล้วไอ้เหี้ยที่เหลือไปว่ากันเอง กูไม่ว่าง จริงไหมครับ เขมรวางกับระเบิดทำให้ทหารขาขาดไม่มีใครประนามเขมรเลยพี่เทพนิยมขอบคุณนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ เดี๋ยวถ้ามันดังกอกแกกก็ที่ก็เป็นเสียงบอกหน่อยก็แล้วกันจะเอาพวงมาลัยออก จริงไหม เดี๋ยวก็ไปจับมือกันแหกดากดมกันอีกแล้วบอกไม่มีอะไรเรารักกันอยู่เหมือนเดิมอ่ะ13 ข้อมันลำบากไปให้เหลือ5 ข้อก็ยังยุ่งยากอยู่ใช่ไหมเอา2 ข้อก็ได้ถ้าทำได้2 ข้อแล้วเดี๋ยวเรามาเจรจากันการปล่อยตัวคือแม่งเป็นอย่างนี้ตลอด ผมถึงบอกอะถ้าคุณจะเลือกนักการเมืองคุณกาใส่หัวหมาดีกว่า คุณเลือกหมามาเป็นสสแทนคนเนี่ยนะหมามันยังเฝ้าตึกเฝ้าสภาได้ ถึงเวลามีอะไรมันก็มาเตือนเรา อย่าปล่อยให้พวกสสเหี้ยๆพวกนี้เนี่ยมันยืนเห่า เดี๋ยวนะกูก็จอดับอีกแล้วแม่งเอ้ย ชีวิตกูโคตรลำบากเลยเดี๋ยวก่อนนะ มีป่ะเอามีนี่ใครอะพี่น้องที่โดนเนทมาเต็มจำนวนอะขอบคุณมากนะครับ จริงป่ะ ใช่ไหมพี่น้อง ปล่อยให้แม่งมานั่งเห่าทุกวันปล่อยให้แม่งมานั่งหอนทุกวัน ผมโกรธไม่ได้จะไม่เสียแผ่นดินจะไม่อะไรต่อไปนี้ไม่ยอมไม่คุยไม่อะไร พอแม่งบอกไม่คุยมาเลเซียบอกเฮ้ยคุยกันก่อนคุยกันก่อน เพราะว่าไอ้เฮียบอลกูยังอยู่ในเขมร